ต่อ
On the red
ไปวันนี้มา carry ลองเป็น carry ดูทุกคนลองเป็น carry
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ลองเป็น carry สวัสดีจ้าทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เธอฉันเป็น carry ฉันน่ารักมากเลยนะฉันเป็น carry ที่น่ารักด้วยเดี๋ยวคืนนี้เธอดูเจ๊หงนะสองทุ่ม
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ฉันเป็น carry ที่น่ารักมาก
ระวังนะครับ เข้าไปแบบนั้นน่ะ อื้อห
<laughs> อ่ะใครืที่มาฝากกดหัวใจด้วยนะฮะไม่เจอใครอ่ะโอ้ยปึ๊บยะนี่
อ
ฮ่าความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
โอ้โห ก็แม่นกันจังเลยแม่นอะไรขนาดนั้นเออจะถูกป่ะน่ะอะไรเงี้ยเอ้ยมาละนะไอ้สุ
สอง
ฝากเธอฉันเป็น carry น่ะใครก็มาฝากกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ถอยนะใจร่มร่มใจร่มร่ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ใจร่มร่ม
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Dragon has been defeated.
ไอ้พวกเราว่างๆไม่ทำอะไรกันเนี่ย
สอง
Slayer has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ระวังระวังเธอระวัง
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ไม่พลาดไม่ไม่ว่ากัน
ลุยแล้วนะ
ใจเย็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ๆโอ้โห
หนึ่ง
ไปเก็บเก็บแรงแคนไว้เก็บแรงแคนไว้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ทานข้าวเมื่อกลางวันทานแล้วครับ
ลุยแล้วนะ
กว่าจะถึงเนิบเนิบ
สอง
You have defeated an enemy.
สวย มาดิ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 
ลุยแล้วนะ ฮ่าความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ระวังระวัง
ป้อมเลนกลางของ
An
เรา
นี่
ally has been
ถูกโจมตี
ก็แม่นซะด้วย
defeated.
An ally has been defeated.
นี่ระวัง นี่ก็แม่นเกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
สุก็แม่นเกิน ฟอร์เรนนี่ได้ใจจริงๆไปคนเดียวเลยฟอร์เรนฉันรู้เธอทำได้นายทำได้
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ใจเย็นใจเย็นสามสองเดี๋ยวโอเค โอ้โอ้โห
อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โคตรมา
Tower has been destroyed.
ลุยแล้วนะ แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น ใช่ก็ต้องได้นะเออนั่นแหละไป
You have defeated an enemy.
ปุ๊บไปเออสว ย เดี๋ยวฉันกำลังมาเธอ กลางได้นะฉันกำลังมา
An enemy has been defeated.
สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้อ เก้า ยกจ้วงแทง มาเริ่มเต้นรำ
Dragon has been defeated.
คือตรงนั้นเขา เล่นเลนหรืออะไรเนี่ย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มาดีอยู่มาดีอยู่
ลุยแล้วนะ เฮ้อ
แครี่มันก็จะติ่มติ่มหน่อย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ มาดวลกับข้า
ระวัง
เก้า
อุ้ย
ยกจ้วงแทง
สวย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 แม่ดูอยู่สวย
ว้าว
ถึงสักทีนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ สอง
An enemy has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated.
อุ้ยนิดเดียว โอ้โห ไอตัวนี้โหดจริง ยังได้นิดๆหน่อยๆเอง แรงอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่แท็กสวัสดีครับ Commander แรงออนดอยอยู่เลยครับ นี่กำลังให้น้องๆช่วยกันแบก อดีตฉันก็ยาวเป็นเหมือนกัน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง สอง
ทุกคน
Dragon and Slayer
ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น เราต้องใจเย็นๆ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เรื่องอะไรอ่ะ
Ultimate.
เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้อ่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน นี่ฉันยัง คืออะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะทุกคน เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ งองแงอะไรกันน่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ